Just to be with you.
STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็ มาอยู่กับคลิปวิธีการอัพดาวนะครับ ตู้นี้นะครับ นี่ตู้นี้ เดี๋ยวจะสอนแบบละเอียดนะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะนี่นี่คือคืออันนี้คือผมทำเสร็จแล้วคลิปทำช้าเพราะว่าติดไอ้ตัวนี้นะครับ มันมันอยู่ในตู้นานแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับจากสองดาวเห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นสามดาวนะครับ ตัวฝั่งขวานี่เดี๋ยวผมอธิบายแบบละเอียดนะครับ อันนี้คือ ออกมาจะได้เป็นสามดาวเพราะผมใส่สองดาวไปรับนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะนี่ ผมไม่มี สามดาวนะครับเห็นปะไม่มีนะ นะครับ ไม่มีโอเค รับนะครับ เกมปั๊บ มาแล้ว นี่ไงครับสามดาว นี่มาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวสอนแบบละเอียดนะครับ ซ้ายขวานะครับ Sacrifice ก็คือการบูชายัญนะครับ คือกำจัดทิ้งนะครับ หรือสังเวยนะครับ เพื่ออัพดาว ให้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไม่มีดาวนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสาม คือหนึ่งอ่า หนึ่งจุดสาม คือหนึ่งดาวนะครับ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่หนึ่งดาว นะครับ อ่า มันจะขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มเป็นสองดาว และถ้าใส่สองดาวนะครับ สองดาว จะเป็น ศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ นี่คือ หนึ่งจุดเจ็ด อ่า อ่ะดูเลยนะครับ สมมุติถ้าน้องใส่หนึ่งดาว นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอปลดล็อกเยอะๆเลย อ่ะ เตรียมมาไว้เยอะถ้าน้อง เตรียมไว้ โอเค ถ้าผมใส่หนึ่งดาวนะครับ แล้วผมใส่ธรรมดาอีกสองตัว หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ จะใช้เวลาแค่วันเดียว อ่า วันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัว อ่า ใช้นี่นะครับ ปั๊บ เหลือยี่สิบนาทีเนี่ย เหลือยี่สิบชั่วโมง นะครับ ยี่สิบชั่วโมง แต่ถ้าใส่สองตัว อ่า ปั๊บ เหลือสิบหกชั่วโมง นะ คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้า อ่า การลดเวลานะครับ มันใช้ได้แค่ตัวใช้นี่นะครับ กับตัวดาว อ่า เดี๋ยวผมจะเอาใส่หนึ่งดาว นะครับ แล้วก็เป็นใช้นี่ นะครับ ลดสิบหก เห็นไหมครับ ก็ ถ้าดาวเนี่ยมันลดชั่วโมงได้ด้วยนะครับ ดาวลดชั่วโมงได้ด้วยอ่ะต่อไปเป็นหนึ่งดาว อ่ะต่อไปเป็นหนึ่งดาว อ่าไม่มีแล้วอะ อ๋อนี่หนึ่งดาวมีอยู่หนึ่งดาวนะครับแล้วก็ใส่ธรรมดา เป๊ะ ใส่ธรรมดา เป๊ะสามวัน นี่ครับสามวัน เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะใส่ อ่าเป็นตัว shiny นะครับ shiny สองตัว นี่ครับหายไปวันหนึ่ง เห็นไหมครับ คือการที่น้องได้ตัวละคร shiny มาและน้องไม่ได้ใช้อ่ะนะครับก็อย่าทิ้งนะครับเอามาเป็นอะไรอัพดาวนะครับมันลดได้ มันลดได้อ่าแต่ถ้าใส่ตัวดาวด้วยแล้วบวก บวกอ่ามันมีอ่ามีดาวแล้วก็มี shiny นะครับเหลือวันเดียวเลย อ่าเดี๋ยวผมลองสลับนะครับเดี๋ยวผมลองสลับอ่ะ นี่ก็คือผมจะใช้เซตนี้ นะครับนี่คือสองวันนะครับแล้วผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว shiny ดาวสองวันเท่ากัน ตัวฝั่งนี้นะครับมันไม่ขึ้นมันไม่สนใจนะครับว่าปั๊บอะไรเลเวลอะไรนะครับ shiny หรือธรรมดา มันจะอัพดาวตามที่มันมีอยู่โดยใช้เวลาตามปกตินะครับหนึ่งวันสามวันห้าวันนะครับ หนึ่งวันสามวันห้าวันจะต้องเป็นตัวละครเดียวกันนะครับตัวละครเดียวกันนะตัวนี้ตัวรับตัวนี้ตัว mythic ไม่ได้นะครับถ้ารับต้องรับทั้งหมด mythic ก็ mythic ทั้งหมดในด่านเดียวกันคือตัวละครเดียวกันชื่อเดียวกันนี่นี่อย่างนี้นะครับสามวัน อ่ะต่อมา ห้าวันเห็นไหมครับสามวันห้าวัน อ่านี่คือห้าวันสองดาวขึ้นสามดาวใช่ไหมครับถ้าผมเปลี่ยนนะครับเป็นตัว shiny หนึ่งตัวปั๊บเข้าไปหายไปวันหนึ่งนะ เกือบวันหนึ่งนะ หายไปเกือบวันหนึ่งหายไปสิบแปดชั่วโมงนะครับผมสิบแปดชั่วโมงอ่ะผมใส่สองตัว ใส่สองตัวอยู่ไหนวะอันนี้ใส่สองตัวอ่ะเหลือสามวันนะครับเหลือสามวัน เห็นไหมครับ เหลือสามวันจากห้าวันเหลือสามวันกับสิบสองชั่วโมงเออแล้วถ้าผมอยากลดมากกว่านี้ทำไงครับลองใส่ดาวเดียว ใส่ดาวเดียวเข้าไปนี่ครับ หนึ่งดาวนะครับมันหายไปประมาณสิบสองชั่วโมงของการทำสามดาวนะครับหนึ่งดาวหายไปสิบสองชั่วโมงผมมีสองดาวไหมมีแล้ว โอเคงั้นถ้าผมใส่ตัวนี้ไปหนึ่งตัว เหลือสามวันใช่ไหมแล้วผมใส่ตัวนี้ไป อีกหนึ่งตัวปั๊บเหลือสามวันสิบแปดชั่วโมงเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าการเอาตัวใช้นี่นะครับมายัดนะครับคุ้มกว่าการใช้ดาวนะครับเห็นไหม การใช้ตัวใช้นี่สองตัว ครับอ่ะผมมีน้องบอกพี่ผมมีใช้นี่สองตัว นะครับนี่เหลือสามวันสิบสองชั่วโมงนะครับกับตัวดาวสองตัว ปั๊บเขาให้ ป๊าบเขาให้เหลือสี่วันสิบสองเห็นไหมครับ <coughs> ดาวมันช่วยระดับหนึ่งนะครับ แต่หลักๆแล้วอะตัวใช้นี่มันเพิ่มมันมันลดได้เยอะกว่า เอ่อลดได้เยอะกว่า ถ้าน้องมีหินเยอะหรือว่ามีอะไรเยอะอยากเร่งเวลาไม่มีไม่มี Robux อะครับ ให้น้องใช้ step craft ใช้นี่นะครับ แล้วก็มายัดนะครับ craft ใช้นี่แล้วก็มายัดอย่างนี้ ผมเอาเซตนี้ครับสามวันนะครับกำลังกำลังสวยครับสามวันพอรับได้ครับแล้ว craft ตัวนี้ขึ้นสามดาวนี่ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ตัวสองตัวซ้ายย่อยทิ้งนะครับ อัพดาวให้ตัวฝั่งขวา ไม่สนใจว่า buff อะไรนะครับ ไม่สนใจว่าใช้นี่หรือธรรมดา สนใจว่าแค่ดาวนะครับ ไม่มีดาวใช้วันเดียวนะครับ ถ้าหนึ่งดาวขึ้นสองดาวนะครับ ก็ใช้เวลาสามวัน และก็สามวันอ่าสองวันอ่าสองดาวขึ้นสามดาวใช้เวลาห้าวัน และนี่ก็ใช้ตัวพวกนี้ลดได้ ตัวพวกนี้ลดได้อ่ะแล้วก็กดนะครับปั๊บ ต่อมานะครับก็จะเป็น stop คือหยุดนะครับ ต่อแล้วก็ลดเวลานะครับ ก็ใช้ Robux นะครับใช้ Robux ลดครึ่งหนึ่งนะครับสามเก้าเก้าเอ่อ ก็ ตัวนี้นะครับก็มีประโยชน์อย่างนี้นะครับ ถ้าน้องไม่เคยเปิดได้ดาวนะครับ พี่ครับผมเปิดไม่ได้ดาวเลยทำไงดีครับ น้องเอาตัวธรรมดามาเลยครับยัดตู้ครับ ธรรมดาหนึ่งธรรมดาธรรมดาจะได้หนึ่งดาวเพียงแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็มันเก่งขึ้นเลยนะด่าน อย่างเช่นน้องเป็นผู้เล่นอยู่ผู้เล่นแบบไม่ค่อยได้เติม Robux อะสายฟรีอะครับ เนี่ย น้องทำกรอะนะครับ ดาวเดียวอะเก่งนะเห็นปะ อ่ะถ้าอัพตันอ่ะดูนะ อัพตัน ถ้าไม่ถ้าไม่มีดาวสี่สิบถ้ามีดาวสามสิบอ่าห้าสิบสามน้องทำหนึ่งดาวทั้งทีมได้เลยนะทำหนึ่งดาวทั้งทีม ได้พลังโจมตีมาฟรีๆเลยเห็นไหมครับ จากสี่สิบขึ้นห้าสามได้มาสิบเอ็ด สิบสองเลยนะสิบสองล้านฟรีๆนะครับ ใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ แล้วเกมมันก็เล่นไปเรื่อยๆครับ อัปเดตหนึ่งอ่ะน้องทำได้เจ็ดตัวเลยนะ ถ้าน้องขยันนะหกเจ็ดตัวเลยนะ เอาตัวธรรมดาธรรมดาธรรมดายัด เอาตัวธรรมดาธรรมดาธรรมดายัดนะ เออ พอน้องได้ได้ตัวเยอะก็มาทำ step พี่ก็ได้นะครับ เออสองดาวยัด แต่ข้อควรระวังนะครับ ถ้าน้องจะทำนะครับ น้องต้องลองน้องต้องคิดก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะทำนะครับ อ่า อย่างเช่น อ่ะ ถ้า ยังไงอ่ะ อ่ะ เนี่ย ถ้าผมจะทำตัวนี้นะครับ สมมุติผมจะทำตัวนี้ เอ้า แล้วทำไมผมมีสองดาวอยู่นี่วะ เอา หยุดได้ไหมเนี่ย อ่ะ หยุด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  อ๋อ ผมจะทำตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นอาหารกับตัวนี้เป็นอาหาร โอเค ได้ได้ <coughs> เพราะสามดาวผมไม่ใช้ ตัวนี้ผมจะใส่อันนี้นะครับ แล้วผมจะใส่ อันนี้ แล้วผมจะใส่อันนี้ ไหนวะ อ่ะไปไหนแล้ววะ อันนี้ โอ้เหลือสองวันสิบสองชั่วโมงโอ้จัดไปเลยยาวๆสวย เพราะว่าผมไม่ใช้สามดาวแล้วนะ ไม่ใช้สามดาวใช้แค่ตัวเดียวพอเอามาเอามาแบบสุ่ม passive โอเคผมก็ครับปั๊บโอ้เหลือสองวันสิบสองโอ้สบาย เออก่อนน้องจะอ่าน้องจะทำนะครับน้องต้องมีตัวใช้ก่อนอย่างเช่น <coughs> นี่ ถ้าน้องสมมุตินี่สมมุตินี่สมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมอยากทำตัวนี้ขึ้นหนึ่งดาวนะครับทำตัวนี้ขึ้นหนึ่งดาว ถ้าผมถอดมันออกเราดูพลังโจมตีตอนนี้สี่ล้านนะครับถ้าผมถอดมันออก นะครับ ปั๊บ พลังผมหายไปล้านหนึ่งนะครับเนี่ยผมหายไปล้านหนึ่งถ้าผมจะทำมันอ่ะผมจะไม่มีตัวนี้ใช้นะครับไม่มีตัวนี้นะตัวเนี้ยใช้เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับถ้าน้องถอดแล้วพลังลดนิดเดียวอ่ะน้องน้องคิดว่ายอมเสียสละถอดก็ถอดได้นะครับเพราะการอยู่ในตู้เอามาใช้ไม่ได้นะ เนี่ยมันหายไปเลยนะครับมันหายไปจากอ่ะกระกระเป๋าเลยนะมันหายไปแล้วเห็นปะไม่มีแล้ว เออ คือถ้าน้องทำอย่างเงี้ยถ้ายิ่งน้องทำห้าวันอ่ะน้องต้องคิดดีๆนะครับคิดดีๆไม่ใช่มาปุ๊บเจอตู้เอ้ยเข้าใจแล้วใส่หนึ่งใส่สองใส่สามปุ๊บกดค้าปุ๊บรอหนึ่งวันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าน้องทำตัวตัวเก่งๆของน้องแล้วน้องไม่มีตัวใช้อ่ะน้องจะเล่นยากนะครับถ้าน้องมีตันแค่ตัวเดียวหรือบางคนแบบเนี่ยมีตัวละครตัวเดียวนะครับเลเวลร้อยสิบห้าหรือเลเวลร้อยอ่าร้อยสามสิบนะครับตัวเดียวเอ่อแล้วก็อีกตัวอื่นๆอ่ะเป็นอัพน้อยใช่ไหมแล้วถ้าน้องเอาตัวนี้ไปอัพดาวทีมน้องจะหายอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าน้องเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วดูพี่คลิปพี่แล้วเข้าใจ นี่ เซตมาอย่างนี้เลยน้องมาอย่างนี้เลย นี่นะครับนี่น้องมาอย่างนี้เลยมีตัวหนึ่งอัพเลเวลสูงนอกนั้นก็เป็นตัว mythic ด่านล่าสุดพลังน้องอยู่ที่ล้านหก อ่าล้านหนึ่ง นี่น้องเพิ่งเล่นใหม่ล้านหนึ่งเลยน้องบอกเจอตู้นี้เข้าใจแล้วอ่ายัดตู้เลยดีกว่านะครับจับตัวไอ้ตัวนี้ยัดตู้ไปเลยนะครับใช้เวลากี่วันนะครับห้าวันถอดออกไปห้าวันปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้น เนี่ย เหลือเจ็ดหมื่นหกนะครับแนะนำว่าอย่าเอาตัวหลัก craft นะครับถ้าน้องจะทำอ่ะน้องใช้ตัวรองก็ได้ครับตัวรองตัวพวกเนี้ยนะครับเอาไปอัพดาวให้เป็นหนึ่งดาวนะครับใช้เวลาวันหนึ่งออกมาน้องก็อ่าอ่าน้องก็ยังใช้ตัวนี้มีตัวนี้ใช้อยู่อย่างนี้น้องยังมีตัวนี้ใช้อยู่แล้วน้องเอาตัวเนี้ยไปอัพดาวเอาตัวเนี้ยไปอัพดาวใช่ไหมครับแล้วน้องมีดาวอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นดาวทั้งทีมมันก็จะเก่ง ดาวทั้งทีมเห็นไหม นี่ ก็ อย่างที่แนะนำนะครับ ก่อนจะยัดตู้คิดคำนึงให้ดีนะครับ มัน จะเอามาใช้ไม่ได้ นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการกดเล่นด้วยนะครับ เพราะมันจะปลดล็อกตัวนะครับ นี่เห็นปะตัวมันจะไม่ได้ล็อกเลยนะครับ ถ้ายิ่งกดตู้เยอะๆนะครับ เอาตัวรับเข้าไปลองใส่ดู เอาตัวรับตัวนี้เข้าไปลองใส่ลองใส่ลองใส่ พอกดปิดปุ๊บมันปลดล็อกนะครับ ระมัดระวังเรื่องการล็อกตู้อ่าล็อกตัวละครด้วย มาเช็คดูก่อน เฮ้ยตัวหลุดเปล่า ตัวไม่ได้ล็อกหรือเปล่า ระมัดระวังให้ดีนะครับ นี่ระมัดระวังให้ดี ไงก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ระบบเกมมันเล่น อ่า มันเอื้ออำนวยกับคนที่ game pass น้อยนะครับ เปิด mythic ได้น้อยนะครับ แต่ถามว่าไม่มีตัว mythic อ่า ไม่มีตัว โอ พี ไม่มีตัวติดดาวเลยทำไงครับ นี่ครับ มาอัพดาวแม่งเลยครับ ขึ้นหนึ่งดาวใช้วันเดียวเองนะครับ ขึ้นหนึ่งดาวใช้วันเดียว ทำหนึ่งดาวทั้งทีมนะครับ พอทำหนึ่งดาวทั้งทีมครบแล้วก็ อ่า มองหาการทำสองดาวนะครับ พอสองดาวทั้งทีมแล้วก็อัพสามดาวได้เลย เออ ก็ถ้าสามดาวทั้งทีมคราวนี้ก็เล่นสบายแล้ว อ่า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ เจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ครั้งใด คนรู้